คุณกำลังไปทำงาน คุณกำลังเริ่มสตาร์ทวันทำงานอย่างงดงาม แต่ระหว่างที่คุณนั่งทำงาน คุณก็ได้ยินคำพูดว่า โอ้ ทำงานแบบนี้เก่งมากเลยนะน้อง สำหรับวัยแบบน้องอะ หรือระหว่างที่คุณกำลังอาสาพาเพื่อนไปส่งบ้าน เพื่อนของคุณก็พูดคำว่า เฮ้ยเธอเนี่ยขับรถเก่งจังเลย สำหรับผู้หญิงอะ หรือระหว่างที่คุณกำลังเข้างานสังคม แล้วมีคนคนหนึ่งในวงพูดขึ้นมาว่า คุณนี่พูดจาดูมั่นใจในตัวเองดีจังเลย ขัดกับลุคภายนอกเลย คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรในแวบแรกนะครับ แต่พอวินาทีถัดมาคุณคิดขึ้นมาได้ คุณก็จะ เอ๊ะ นี่ยูหลอกด่าเราหรือเปล่าเนี่ย ซึ่งเราเรียกพฤติกรรมที่พวกเขาทำใส่เราว่าความ Passive Aggressive ครับ วันนี้ผม Alex Moonwalk จะมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังถึงพฤติกรรมนี้ครับ ว่ามันมีที่มายังไง และจะรับมือกับมันยังไงครับ Passive Aggressive นะครับ อาจจะดูเป็นสิ่งที่ธรรมดามากๆในสายตาหรือความรู้สึกของใครบางคนครับ และบางคนก็อาจจะชินกับมันไปแล้ว เพราะว่าเราอยู่กับมันมานาน อยู่กับคนแบบนี้มานาน จนเราเริ่มชินชานะครับ และนั่นคือความน่ากลัวของมัน ในทางจิตวิทยา Passive Aggressive คือการแสดงออกทางด้านความโกรธในจิตใจรูปแบบหนึ่งครับ แต่ไม่ได้แสดงออกออกมาด้วยความรุนแรง แต่ผลที่ทำออกมานะครับ คนที่ได้รับสารก็รู้สึกเสียใจไม่น้อยไปกว่ากันเลยครับ การแสดงความ Passive Aggressive มีได้หลายรูปแบบครับ มีตั้งแต่การประชดประชันนะครับ ยิงตลกร้ายใส่เรา หรือเงียบใส่ก็ด้วยนะครับ อาจจะมีการแสดงออกทางกายได้ด้วยอย่างเช่น ลงจากรถแล้วก็ปิดประตูรถปึ้งใส่เราอย่างนี้นะครับ หรือโมโหแล้วไม่พูดแต่ว่าวางของกระแทกลงโต๊ะแรงๆให้เรารู้สึกได้ อันนี้ก็คือความ Passive Aggressive รูปแบบหนึ่งครับ ต่อมาที่น่าสนใจก็คือประวัติของมันนะครับ คำว่า Passive Aggressive ที่มาจริงๆ มาจากกองทัพสหรัฐอเมริกาครับ ในช่วงสงครามเป็นช่วงที่ยากลำบากนะครับ และทหารทุกคนไม่ได้เต็มใจที่จะออกไปรบทุกคนครับ มันจะมีทหารอยู่จำพวกหนึ่งครับที่ได้คำสั่งมาว่าให้ไปปฏิบัติยุทธวิธีที่นู่นที่นี่ หรือปฏิบัติงานที่ไหนก็ตามนะครับ แต่เขาแอบอู้ครับ หรือทำงานแบบขอไปที แล้วก็ทำไม่เต็มที่ครับ เอาตัวเองปลอดภัยไว้ก่อน ทางกองทัพสหรัฐในยุคสมัยนั้นนะครับ จะเรียกทหารเหล่านี้ว่ามีพฤติกรรม Passive Aggressive ครับ ซึ่งเป็นที่น่ารำคาญมากสำหรับผู้บังคับบัญชาครับ หนังสือทางการแพทย์ด้านจิตวิทยาที่สำคัญมากเล่มหนึ่งนะครับ มีตัวย่อว่า ดี เอส เอ็ม ครับ หนังสือเล่มนี้ได้เขียนในปี หนึ่ง เก้าห้าสอง และพยายามอธิบายพฤติกรรม Passive Aggressive ที่ตรงกับปัจจุบันครับ แต่เขาก็ยืมคำว่า Passive Aggressive ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองมาใช้ครับ และก็ใช้ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆ จนถึงฉบับปัจจุบัน และในปี หนึ่งเก้าหกหก ได้มีการเก็บสถิติครับ ว่ามีคนที่มีพฤติกรรมตรงกับ Passive Aggressive ใน ดี เอส เอ็ม มากขนาดไหน ปรากฏว่าในโรงพยาบาลจิตเวชทั่วไปนะครับ พบอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ และในคลินิกทั่วไปที่อยู่นอกโรงพยาบาลเราพบเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร หลังจากที่ ดี เอส เอ็ม ปริ้นมาเป็นฉบับที่สี่นะครับ เขาก็ได้เปลี่ยนชื่ออาการ Passive Aggressive ในเล่ม เป็นชื่ออาการ Negativistic Personality Disorder ครับ แพทย์บางคนก็บอกว่าการที่เราไปบอกว่าคนอื่นมีความ Passive Aggressive จริงๆแล้วก็คือตัวคุณนั่นแหละที่ไปรำคาญทนไม่ได้กับพฤติกรรมของคนอื่นครับ และไปบอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ปกติ และให้ความเห็นว่าความ Passive Aggressive มันอาจจะเป็นแค่พฤติกรรมของมนุษย์ที่พยายามตอบโต้กับสิ่งแวดล้อมมากกว่าที่จะเป็นพฤติกรรมที่ต้องรักษาครับถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเป็นที่สนใจนะครับ แต่ก็มีแพทย์กลุ่มหนึ่งครับที่พยายามทดสอบครับว่า Passive Aggressive เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นอาการที่ตอบสนองสิ่งแวดล้อมหรือเป็นอาการที่ติดตัวคนกันแน่ มี paper ออกมาภายหลังครับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ทดสอบกับคน หนึ่งร้อย คนครับ โดยสังเกตพฤติกรรมคนเหล่านี้นะครับ โดยคนเหล่านี้คัดมาแล้วว่าพวกเขามีความ Passive Aggressive อยู่ในตัวครับผลการทดลองออกมาน่าสนใจครับ ปรากฏว่าในระยะเวลา สิบห้า ปีที่แพทย์ติดตามคนเหล่านี้นะครับ พวกเขามีการแสดงพฤติกรรม Passive Aggressive ออกมาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดหย่อนเลยครับ ดังนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่า Passive Aggressive เป็นอาการที่ long term ครับ ไม่ใช่อาการที่ผลิตออกมาเพื่อตอบโต้ต่อสิ่งแวดล้อมเท่านั้นถึงแม้ว่าจะไม่มีใครสรุปแน่นอนนะครับว่า Passive Aggressive เป็นอาการทางจิตหรือไม่ แต่แน่นอนครับว่าพฤติกรรมแบบนี้นะครับมีความเชื่อมโยงกับบุคลิกของคนและตัวตนของคนคนนั้นอย่างแน่นอนครับ พอยต์ต่อมานะครับ นักวิจัยยังค้นพบอีกว่าความเป็น Passive Aggressive เกี่ยวเนื่องกับการเลี้ยงดูของผู้ปกครองด้วยครับ เด็กๆที่เติบโตมาในสังคมที่ไม่อนุญาตให้เขาแสดงความคิดเห็นอย่างอิสระ ต้องสุภาพเรียบร้อยอยู่ตลอดเวลา และบังคับให้เขาอยู่ในกรอบอยู่ในกฎเกณฑ์อยู่ตลอดเวลา แบบนี้นะครับ จะมีโอกาสที่จะทำให้เด็กคนนั้นมีความ Passive Aggressive ในอนาคตครับ เหตุผลเพราะว่าเด็กๆเหล่านี้จะซึมซับครับว่าพฤติกรรมที่พวกเขาแสดงออกมานะครับ จะต้องมีความ socially acceptable ครับ หรือเป็นที่ยอมรับของสังคมแคบๆที่พวกเขาอยู่ครับ และสิ่งนี้จะเป็นกันมากครับในสังคมคนเอเชีย อย่างเช่นเอเชียตะวันออกกลาง จีนนะครับ ไทย ญี่ปุ่น หรือประเทศที่ใกล้เคียงครับ มีงานวิจัยน่าสนใจในปี สองพันสาม ครับ ให้คู่รักชายหญิงจำนวนหนึ่งครับ จดไดอารี่ระหว่างที่พวกเขาคบกันเป็นระยะเวลา สาม สัปดาห์ แล้วเอามาวิเคราะห์ข้อความในไดอารี่ครับ จากงานวิจัยเขาพบว่าคนที่มีความ sensitive ทางด้านอารมณ์นะครับ มีโอกาสมากที่จะแสดงความ Passive Aggressive ออกไปครับ วิธีที่พวกเขาใช้นะครับ ก็คือการเงียบหลีกเลี่ยงการทะเลาะครับ หรือพอทะเลาะแล้วนะครับ ก็จะยอมครับ เพื่อที่จะไม่ต้องแสดงความก้าวร้าวทางอารมณ์ออกไป และผลสุดท้ายคนที่เงียบแล้วก็ยอมตลอดนะครับ เขายอมรับตรงกันครับว่าเขามีความรักต่อคู่รักของเขาน้อยลงทุกวัน ไปจนถึงอาจจะหมดรักไปเลยก็ได้ครับ ไม่ว่าผลลัพธ์ในการทะเลาะจะออกมาเป็นยังไง ใครแพ้ใครชนะนะครับ ผลก็คือความเจ็บปวดทั้งนั้นครับ Passive Aggressive บางทีมันก็อาจจะเป็นทางแก้ปัญหาในบางโอกาสครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วการแก้ไขปัญหาแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่เลี่ยงปัญหาไม่ถูกจุดไม่ถูกต้นตอของปัญหาครับ แม้แต่ในปัจจุบันทางการแพทย์ก็ยังไม่เคยมีใครที่สามารถคิดยาที่จะรักษาอาการ Passive Aggressive ได้ครับ และการปรึกษาจิตแพทย์ก็อาจจะยังไม่ใช่ทางออกของอาการนี้เช่นกันครับ ดังนั้นคนที่กำลังมีปัญหากับความ Passive Aggressive ของคนอื่น หรือแม้แต่กับตัวเองนะครับ เขาจะต้องลุยปัญหานี้ด้วยตัวของเขาเองครับ สำหรับวิธีการรับมือคนที่คิดว่าตัวเองมีความ Passive Aggressive อยู่ในตัว ลองสังเกตตัวเองครับ การที่เราจะแสดง Passive Aggressive ออกมา มันจะมี Trigger หรือมันจะมี Switch ครับ ที่มันจะเปิดโหมดนี้ของเราขึ้นมา ให้เราลองสังเกตให้ได้ครับว่าอะไรเป็น Trigger ของเรา อย่างเช่น บางทีนะครับ บางคนจะแสดง Passive Aggressive ออกมาในจังหวะที่เขาทะเลาะกับแฟนเท่านั้น เมื่อเราเจอ Trigger ของตัวเองนะครับ เราจะเริ่มสังเกตตัวเองได้ครับว่า เฮ้ย ตอนนี้เรากำลัง Passive Aggressive อยู่นะ พอเรารู้ตัวใช่ไหมครับ เราก็จะเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองได้ครับ นับว่าเป็นก้าวแรกที่ดี และวิธีการรับมืออย่างที่สองนะครับ ก็คือการเปิดใจพูดคุยรับฟังครับ อาจจะยากนิดนึงสำหรับคนที่มีความ Passive Aggressive อยู่ในตัว เพราะว่าเราจะเป็นคนที่ไม่อยากจะปะทะใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่องนี้ก็สำคัญที่สุดแล้วครับ และสุดท้ายนะครับ คุยกันพยายามคุยตอนอารมณ์เย็นแล้ว อย่าคุยกันตอนใจร้อนนะครับ ใช้เหตุผลคุยกันให้มากที่สุดนะครับ ก่อนจากกันผมขอฝากเอาไว้หนึ่งประโยคนะครับ คำพูดคนคมเหมือนใบมีดครับ การที่เราพูดอะไรร้ายๆใส่คนอื่น มันจะฝากแผลเอาไว้อย่างถาวร ยากที่จะรักษาครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะพูดอะไรไป ให้เราคิดก่อนเสมอ และคิดถึงใจคนที่รับฟังเอาไว้ดีๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจบวิดีโอครับ สวัสดีครับ